สวัสดีครับคุณเผือกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้มาที่ Carnival นี่มาดูอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ครับ ก็ปกติฮะก็มาเช็ค Converse หน่อยว่ามีอะไรออกบ้าง
อ่าครับ
พอดีเห็นล่าสุดหลุยเข้ามาสอย Addict ไปใช่ไหมฮะ
<laughs>
<laughs> เลยแวะมาเช็คดูหน่อยว่ามันเหลืออะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแล้วปกติซื้อรองเท้า Converse ชอบ Converse อยู่แล้วป่ะครับ
โอ้จริงซื้อมานานแล้วนะ
อ่า
ตั้งแต่ มันต้องมียุคที่เราไปแบบจับ Converse มือสองที่สวนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ยุคแบบโอ้ตั้งแต่มัธยมตั้งแต่ช่วงเข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
แต่ช่วงนั้นซื้อมั่วๆนะเพราะว่า
อ๋อ
เราก็ไม่รู้หรอกอะไรมาเขา custom มาเองเขาไปทำใหม่อะไรหรือเปล่าอะไรเห็นว่าสวยตอนนั้นก็ซื้อแล้วก็
อ๋อครับ
มายุคแบบซื้อ Converse ไทยช่วง Converse ไทยลายสวยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับอืมก็อยากให้คุณเผือกรบกวนฝากถึง Carnival หน่อยครับพูดถึงร้าน Carnival หน่อยครับ
อ๋อ ก็ผมว่าตอนนี้ใครที่ชอบใส่ Converse ก็ต้องมาเช็คที่นี่เป็นที่แรกแหละนะครับ ก็ผมว่า Converse ปกติอ่ะมันเราหากันไม่ยากแต่ว่าถ้าอยากได้ Converse รุ่นที่มันโอเคหายากหน่อยไม่ได้เข้าตามช็อปหรือว่าเป็นรุ่นพิเศษพิเศษอะไรเงี้ยผมว่าที่นี่แหละที่นี่มาเยอะสุดแล้วครับหลังจากที่ได้ไปเช็คมา ไปฮ่องกงมาก็ผมว่าที่นี่ก็ของเยอะกว่าเยอะฮะก็
ได้
ลองมาดูแล้วกันสำหรับคนที่ชอบ Converse ก็มาเช็คที่ Carnival ได้ครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ